วันนี้เราก็มากันที่นี่เลยค่ะ ร้านเกาเหลาอากงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะแก่การที่จะมาถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพสวยๆค่ะ ดูสิคะลูกสาว น่าจะชอบนะคะ ดูจากสีหน้าแล้ว เพราะว่ามีของเล่นให้เด็กๆเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เขาตกแต่งร้านแบบสวยงามมาก ใครที่มาทานอาหาร ที่นี่ก็จะมาถ่ายรูปที่นี่กันนะคะ เพราะว่าวิวคือสวยเขาตกแต่งได้สวยงาม เหมาะกับการที่จะมากินข้าว แล้วก็มาเก็บภาพสวยๆกลับบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องเปียโนก็เดินนำหน้าไปเลยนะคะ และนี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ตกแต่งสวย มีม่านน้ำด้วยค่ะ จะมีแบบ outdoor และ indoor นะคะ เราสามารถเลือกได้ตามที่เราชอบได้เลย พอเดินเข้ามาข้างในก็จะเจอพี่หมีตัวใหญ่ น้องเปียโนก็ต้องขอไปถ่ายรูปด้วยหน่อย บอกว่าจะเอาพี่หมีกลับบ้าน <laughs> นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ จะเป็นโซนถ่ายรูป ก็จะมีต้นอินทผลัม เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นสวนนะคะ สวนอินทผลัม แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสวนเนี่ย เราก็จะมาเก็บภาพตรงนี้ก่อน จะมีแบบโซนถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นโซนเด็กนะคะ ของเล่นเด็กๆ ลูกสาวชอบสุดๆเลย ดูสิ ผู้ใหญ่ก็ถ่ายรูปไป เด็กก็เล่นไป ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเด็กมาแล้วจะเบื่อ เพราะว่าเนี่ยค่ะ โซนตรงเนี้ยเหมาะกับเด็กมากๆ เล่นได้มีหลายอย่างให้เล่นเลยค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าลูกสาวจะเบื่อที่ไหนได้ มาเจอโซนนี้แล้วคือ ไม่มีคำว่าเบื่อแล้วก็ไม่มีบ่นเลยนะคะ เล่นไปเล่นมาก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ทำให้ไม่อยากกลับเลย มีแต่เรานี่สิ จะต้องเรียกว่าไปกินข้าวก่อนนะคะ เราค่อยมาเล่นใหม่ เพราะว่าเราต้องไปเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูสวนอินทผลัม จะไม่ยอมไปค่ะตอนแรก <laughs> เพราะว่าติดเพื่อน เจอเพื่อนใหม่ไงคะ ก็กำลังเพลินเลยเวลาเล่น แล้วก็เนี่ยค่ะ มาทานข้าวก่อนมาเติมพลัง อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็รสชาติก็ดีค่ะ มีให้กินหลายอย่างเลย ลองเข้ามาเลือกดูกันก่อนได้นะคะ และนี่ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้าสวนอินทผลัมแล้ว นี่เลยค่ะ เราก็ขับรถเข้าไปนะคะ ข้างในมีที่จอดรถลานจอดรถให้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนข้างในจะเป็นพวก ร้านขายอินทผลัม แล้วก็เป็น ร้านกาแฟค่ะ ให้มานั่งกินกาแฟ เอาบรรยากาศ และนี่ก็คือโซนของ อุโมงค์ร่ม เหมาะกับการถ่ายรูปมาก เพราะว่าเขาตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดเช็คอิน เอามาไว้ถ่ายรูปกันค่ะ วันที่ไปก็อากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ ไม่ค่อยมีแดดค่ะ จะเป็นแบบว่าครึ้มๆ เหมือนคล้ายๆฝนจะตกแต่ว่าไม่ได้ตกนะคะ รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่ไปวันนั้น และนี่ก็คือเวลาที่เราต้องกลับแล้ว เก็บภาพของต้นอินทผลัมก่อนที่จะกลับนะคะ ตอนที่ออกมาขาออกมานะคะ มองแล้วเพลินมาก เพราะว่าต้นอินทผลัมนี่คือสวยมาก แล้วเพราะว่าไร่เขา